แล้วถ้านิ่งอยู่แบบนี้ คิดอะไรอยู่ Strength Queen of Swords Six of Pentacles ใต้สำรับ Seven of Cups อืม คุณดูมีสง่า น่าเกรงขาม ออกจะดุนิดๆ เขาไม่กล้า เขายังไม่กล้า เขายังกลัว และยังเกรงๆคุณอยู่ อืม แต่ก็ยังอยากเข้าไปหา อยากรู้จัก อยากไปเป็นตัวเลือกคนหนึ่งของคุณ อืม เผื่อว่าคุณจะชอบคนแบบเขา แต่ก็อยากเข้าไปดูๆให้คุณทำความรู้จักไปก่อน อืม เผื่อว่าคุณจะชอบ แต่เขาดูเกรงใจคุณนะ อืม คุณยังดู อืม ต้องหาโอกาสมาเหมาะกว่านี้น่ะ เหมือนเวลานี้ อืม เขายังไม่กล้า เขากลัวคุณปฏิเสธเขา อืม ก็ดูเหมือนว่าเขาจะรอหาจังหวะอื่นน่ะ รอให้โอกาสเหมาะกว่านี้ก่อน เขารอให้คุณดูอารมณ์เย็นกว่านี้ ดูโอกาสที่เหมาะกว่านี้